ขบวนรถพิเศษช่วยอันตรายแขวงบางซื่อที่ สามสี่ศูนย์หนึ่ง ต้นทางจากสถานีชุมทางบางซื่อปลายทางสถานีเขาย้อย ออกไปปฏิบัติภารกิจเปลี่ยนเพลาล้อของดีเซล สี่สี่หนึ่งแปด หลังจากเกิดเหตุปลอกล้อหลุดที่สถานีเขาย้อยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ขบวนรถกำลังนำขบวนผ่านสถานีในชานชาลาทางที่สองครับ ขบวน สามสี่ศูนย์หนึ่ง ได้ จี อี เอ ครับ พร้อมกับรถเครนตัวใหม่ แบรนด์คีโร่ครับ ขบวน สามสี่ศูนย์หนึ่ง ดีเซลทำการ สี่ห้าสามสาม ครับ มีรถจากดีเซลพ่วงท้าย ดีเซล สี่สองหนึ่งเจ็ด ฝากส่งเพชรบุรีครับ